สบายดีสบายดีบ่อย
ไปไสน่ะ
โอ้ย
ลงจากหัน้
โอ วางไป
ย่างแล้ว
เอ้าคือเอาบอยไปส่ง
คือคือบ่เช่ารถนี่รถหลายคันอยู่ซะ
โหขับบ่เป็นส่งเอาไหม้
โอ
โอ้บ่ได้ข้อยก็ยันล้ม
เอาเอายายจอนเด้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อ
แม่น
โอเคโอเคเอา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเบิร์สุหมกสุบอน กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาหาทางแม่จอนเพิ่นเนาะก็มาตอนนี้เนาะทางเรือนทางซานเพิ่นก็คือว่า มีสร้างสร้างไฟมา สงสัยเพิ่นสิเอาไฟเข้าเรือนแม่จอนเนาะเพราะว่าทางสาวบุญหลายนี่ก็ บ่ได้มาก็โดนแล้วล่ะเนาะทุกคนก็บ่ค่อยรู้เรื่องราวปานใดเนาะก็มื้อนี้เนาะก็มีโอกาส ก็ได้มาหาทางแม่จอน ก็ตอนนี้ทางแม่จอนเพิ่นก็ กำลัง ถอนกล้าเนาะทุกคนเนาะก็สิไปหาทางแม่จอนเพิ่นบ่ฮู้ว่าตอนนี้ กินข้าวเช้าแล้วหรือยังเนาะทุกคน ก็มากับสาวสุธาเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ อ้าแม่จอนนั่งลกกล้าเนาะทุกคน
ไปเนาะ
สบายดีแม่จอน
ลูกเฮ็ด ลูกเฮ็ดแนวไวเด้
สบายดี
ลูกหวานน้ำน้ำน้ำ
อ้ามาบัดนี้กล้าจนออกดอกเนาะผม
เลย
แม่นยังวะ
ย่าได้
หญ้าบ่
หญ้าบ่ใช่แม่จอน
เลย
โอ้เฮานึกว่ากล้าออกดอกนะป้าไว้โดน
ย่า
ใกล้สิเป็นหมากแล้วนี่ กินข้าวเช้าแล้วบ่นี่
ฮะ กินแล้ว
โอ้นึกว่าบ่ทันกินทนทานแท้
นี่ก็มากับสาวบุญหลาย
อ่าคือสิเบิดบ่มื้อนี้ตานี่
บ่ได้บ้างบ่แม่จอน
กล้ากล้าเดือนหกบ่
งามซื้อเนาะ
อื ม
อุกแต่น้ำหยาได้แล้วแม่เอ้ย
ให้ไอ้หญ้านี่บางอันหญ้าแลบๆนะอันนี้มันห่างอยู่หญ้า บางคนนี่หลายกว่านี้เนาะแม่จอน
หญ้า หญ้าปอดเอียนก็พอปานนั่นเลยนี่
ใช่หญ้าปอดเอียน
เด้นี่แม่ตะหนาแม่
อ๋ออันเฮาเอิ้นหญ้าข้าวปุ้นเด้เฮา <laughs> หญ้าปอดเอียน
เดินต่างกันเนาะ
แม่น
ได้ยังกินข้าวเช้าแล้วแม่จอน
แม่จอนนั่งลกกาสบายสบายแท้บ่ ระวังเป็นขี้กาเด้อ
บ่ได้คันบ่ได้หยังบ่แม่จอน
บ่ได้
แม่นว่าน้ำสิพ่นเลยแสบแข้งแสบขา
ระวังมันแสบเด้อคันแม่จอนเหี่ยวใส่สินฮะ
บ่ได้บ่เหนียวได้
ขี้ ขี้กากัดเด้อฮะ
บ่ได้เห็นหน้าแม่จอนโดนพอสมควรเลยทุกคนเลย
แม่นตั้งแต่ว่าดำนาเนาะ
มาแต่ พุ่นล่ะ แต่มือเพิ่นขึ้นโคกหลังคาพุ่นแหละเนาะ
แม่น มาตอนนี้จนก่อเนาะ
เลยคนจมหาอยู่ได้คิดฮอดนะจมหาอยู่ตัวเองสิไล่นะ
โอ้ จมหา
เป็นแต่แพงได้แม่จอนเห็นหน้าจมหาได้พุ่นว่ะ
เลย
<laughs>
โอ้กะกะลุกไว้ลุกไว้รอแต่เตะบัดนี้
คือบ่ดกพร้อมเลยเตะไปพร้อมแม่จอน
ข้านลุกบ่
เคย
ขี้ข้านลุกบ่แม่จอนต้องนั่งถูไปโลด
ฮะ
เคยดกกล้านั่งบ่
นั่งชูไปนำ
ลุกลุกนั่งนั่งข้านเนาะ
ก้มลุกมันยังพัวยวนอยู่เลย
เออบ่เคยเนาะ
อืมเขาจะนั่งเขาจะนั่ง
แม่จอนมื้อนี้คือสร้างคือเห็นสร้างไฟมา บ่แม่จอน
ฮะ
มื้อนี้คือเห็นสร้างไฟมา
เลย
ไปใช่
ไปต่อไพ่เด้
หึ อ๋อเพิ่นจะเอาไฟเข้ามื้อนี้
เลย
อืมผู้ใหญ่ทางบ่อเวียงบ่
เลย
อ๋อบ่อเวียงมาบ่มื้อนี้
มาคุณปัตลาด
อ๋อ
อืมดีใจนะแม่จอนเด้อเนาะ
เอาไฟเข้าโอ้ดีใจเด้อแม่จอนเด้อ
ได้ไฟแล้วบัดนี้
เท่าไรเอาไฟเข้านะแม่จอน
เริ่ม
หึ
คนในบ้านนี่
คนละบ้านเด้
ราคาน่ะแม่จอนฮู้อยู่บ่
รู้แต่
โอ้ยเด้อ
ไอเวียงจัดการให้
เฮ้ยการให้
จำจำแม่จำ
<laughs> สบายแม่จอนมีแต่ไอเวียงจัดการให้ทุกอย่าง
เอาสร้างอันเฮือนนี่เพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้คือบ่เห็น
เขาไปนอนอยู่ที่
ไปซื้อเครื่องบ่
จัก
ซื้อซื้อเครื่องมาเฮ็ดเฮือนนี่บ่
อืม จักคนสร้างอยู่นี่นะแม่จอน ไปเบิดทุกคนนะ
บ่ได้เลยคน
โอ้ยังลูกเพิ่นบ่โอ้
เนี่ยเพิ่นไปซื้อเครื่องมาเฮ็ดเฮือนแล้วเนาะ
ทำทำงานทำนี่แล้วเลย
ดีเนาะแต่ละมื้อเราก็อยู่กับตะกร้าอยู่กับไร่นา
แต่อีกอย่างเราก็บ่อยากยุ่งเรื่องของเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดให้ก็เอาบ่เฮ็ดให้ก็อย่า
อีกอย่างนึงเขาก็ไปคนในบนคน
อืมบ่กล้าถามเพิ่นบ่แต่ว่าแล้วแต่เพิ่นสิให้เนาะ
แม่ยังไม่ถามเออเป็นอย่างนี้แม่ไปเคยเล่าคุยจา เรื่องของคน
อืม
เอาไปเรียกเขา ลูกป้ารับงานลูก
ขาดไปขึ้นอยู่อย่างเดียวเนาะแม่จอน เพิ่นเฮ็ดแล้วก็แล้วเนาะ แม่นความเราแหละทุกคนเลย ถามไปกับพ่อของนั้นแหล้วเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ <laughs> ก็ถามเพื่อความอยากรู้ซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้น้องบิวลูกกล้าไว้เนาะ พุ่นน่ะ
บ่ได้มาอั่นเพิ่นเติบเฮือนแม่จอนก็ได้หลายเติบเลยเนาะ ก็ห้องน้ำนะ โอ้ยพามีโทรมา
คิดคิดน้ำ เอ็ดก็เป็นเด็กที่แล้วคน เอาไปคนไปไว้คนได้
อืม
แล้วก็อยู่กับที่มาได้ทุกคน ตามนั้นตามนี้แล้วแหละ
รอแต่มื้อแล้วแล้วก็ขาขึ้นเนาะแม่
โดย
อืม
อยากนะเฮ้ย
พู้นแหละเพิ่งเทื่อเพื่อแล้วนี่จักว่าเขาขึ้นเราพอดีปีใหม่เลยเนาะสิได้ขึ้น เทื่อตกแต่ง
บ่ง่ายหรอกเอ้ย
โดยขายอยู่
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
มีอันพอน้องในเขาห่านเด้อเอ้ยเอามาถ่ายคลิป มาเอาโลดนั่นเรา เดี๋ยวสิโทรบอกเราอยู่ รสชาติบางทีสิเพี้ยนจ้ะ
ยังแม่จอนนั่งกะซ้ำบ่น่ะ ป๊าดโธ่ นั่งกะซ้ำจนก้นบุ้มเลยแม่จอนเฮ็ดพู้นน่ะ <laughs> ข่อยอยู่หน้าข่อยเดินหาใหม่เนาะแม่จอนเอาง่ายๆเอากะซ้ำมานั่งเฉย
ได้แล้วว่าแบบนาล่ะ
แล้วๆคันบ่แล้วก็บ่ได้เห็นหน้าแม่จอน รอดตายแม่จอนเอ้ยเพื่อสิแล้วหน้ากะ <laughs>
โอ้ยไปที่แล้วไปง่าย
แม่น บ่คือว่านะแล้วมันง่ายเนาะถ้าถอนแต่หญ้า
เออมันไปขายเครื่อง
เพิ่นทำธุรกิจหลายอย่าง ขายเล็กขายร้านอาหารลาบแหน่ <laughs> คือลูกนี่ทำแต่นา อืม มื้อนี้มีคนมาหาหลายแล้วบ่แม่จอน
คนมาหลายอยู่บ่
ก็มาลายอยู่วันก็ลายอยู่วัน
ฮอตนะแม่จอนแต่ละมื้อนี่คนมาบ่ซ้ำหน้า
บ่ได้เว้า
เลย
เออ
ก็คือว่าโอ้ยก็ว่านางเอกดาราบอกคนอื่นก็ว่าง่ายแล้วเรื่องของเพิ่น
เออคน คนนำบ้านนี่บ่โอ้ก็ซ้ำนางเอกแหล้วเนาะผู้ใดมาก็จับโทรศัพท์ถ่ายเอาแซวๆ
โดย อืมสาธุลูกเอ้ยให้มันได้คือเชื่อ
<laughs>
เอ้ยบอกสูตรเพิ่นไว้แล้วล่ะ
แม่จอน โทรหาน้องแดงอยู่บ่ซะแม่จอน
เอ้ยบอกสูตรเพิ่นไว้แล้วล่ะ เพิ่นว่าเอ้ยเข้าเมือง
โอ้บ่หายแดง
โทรวัน
โอ
ถ่ายคลิปกำลังสิ้แล้วว่า
โทรทุกมื้อบ่
ว่าได้
มาบ่
นั่งนาว่าช่วยนั่งนาหกไข่แหละ
อ๋อเพิ่นก็ดำนาบ่แม่จอน
อืม
โอ้
มาทุกคนมาต่อเนาะเมื่อกี้นี่จักว่าฮอดไสข่อยก็ได้ ลูกค้าโทรมาสั่งลาบ ก็สิประมาณนี้แหละข่อย
เห็นเพิ่นส่งข้อความมาบอกว่า มาหาเฮาแหน่อยู่บ้านโคกแรกโอ้ยเอ้ยบ่ไปมันไกลว่ะ
อืม
คันเจ้ามาบ้านเด้อสิไปหาอยู่
ใช้นางแดงบ่
แม่น
โอ้ โทรมาลิ้นน้ำอยู่บ่สมัยจอด
โทรอยู่โทรมาทำบ่อยๆว่าแต่โทรศัพท์ตายให้จะขิมก็เลยทำ
ว่าจะพูด
โอ้
อุ้ยว่ะ
ว่าซีนี่มาคืออารมณ์ดีนะ
มันมีเงินมีคำนั้นนั่งให้ตายโทรศัพท์ปะ
คันว่าเรื่องเว้าบอยมานี่ยิ้มเลยนะแม่จอนนี่โอ้ลูกลูกชายเอกเพิ่นเด้บ่าวบอย
ยิบอันนั้นเด้อเอาดีๆเด้อตีนสินเด้อแม่จอนเด้อ
อย่ามายิ้มใส่ข่อยได้ดิ
โอ้ไร
อย่ามันยิงเขียวจะข่อยได้ หงายหลังตกคะน้านะ
แองก็จิ
บ่แห้งแล้วข่อย
มาบอยมาได้สะแม่จอน
นี่หักมา
มากินนี่
เอ้าข่อยคือยังบ่เห็นน่ะนะ
เออ
บ่มาอลีบ่อน
ดู
เอาแล้ว
อืม
แม่จอนหันหลังใส่เห็นเฉย คือว่าเนาะเพิ่นไผไปไผมาเพิ่นฮู้เลยทุกคนเลย ถึงเพิ่นสิเฮ็ด
เราจือเพิ่นแล้ว
ถึงเพิ่นคือเฮ็ดคือบ่ได้เบิ่งกันเนาะ
YouTube นี่แต่ละคนแม่จอนเราฮู้ชื่อเพิ่นแล้ว แต่ก่อนปีกายนี่นี่บ่จักไผปีนี้เราจือเบิด
เรา แม่นบ่เราจื้อแล้วจักข่อยอยู่บ่ซะ ว่าแม่จอน ฮะ
จักแหละ
อ่าโอ้ย
เราจือแต่หน้าเนาะแต่ชื่อเราบ่จือ
คือว่าแล้วหลายคนเนาะ
หลายคนก็มีแต่คนเก่ามาทุกมื้อเนาะแม่จอน
เอ้า สรุปแล้วน้องแดงน่ะบ่ได้มาเลยบ่
จักเลยวะ
ยันว่าได้ล้มกันว่า ยันว่าคุยกันว่าสิมามื้อนั้นมื้อนี้
เฮือนแล้วเพิ่นบ่เพิ่นสิมาอยู่นำเจ้า
จักแล้วโทรบอกเลย
เพิ่นอยู่ได้อยู่บ่อยู่พุ่นน่ะแม่จอน
เสียงบอกมา
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ได้บ่
อยู่ได้เลย
อืม
เนี่ยมึงเนี่ยมึงก็อยากมาเลยโทรบอกเลยว่านี่ก็
อืม
แค่ขับเนี่ย
อืม
ก็แสดงว่า
บ่มากับเพื่อนเขาก็จะเอา
มีความสุขสบายใจอยู่เนาะ
มาก็ยังไม่บ่เฮ็ดไม่ได้จะบ่มาเนาะ
อืม
เนี่ยมึงอยากมาแล้วเขาเอาผู้อื่นนอนให้เพื่อนนอนต่างหากผู้เดียวลูกเราก็ สี่ห้าคนเลยนอนน่ะ
อ๋อคันเพิ่นบ่มาน่ะอ้าวเพิ่นสิปลูกเรือนให้ต่างหาก
โดย
โอ้
เอาแต่เพิ่นอยู่นำไผคือว่าอยากปลูกอีก เรือนอ่าวเลยสัตว์เป็นจั่งใดเรือนอ่าวเพิ่นน้อยบ่
นาง
ก็บ่ได้น้อยแหล้ว
เขาก็บ่จะไปอยู่แล้วลูกเขาก็ได้ลูก
อืม
ลูกห้าคนบ่
ลูกเรามีลูกเราสี่คนมีมีมีแต่ผู้ชายเบิด
แม่จอนบ่ ที่ โอ้
อืมใหญ่เบิดแล้ว
ง่ายเบิดแล้ว
โอ
เป็นหนุ่มเป็นบ่าวบ่อะไรเพิ่นก็เลยว่าบ่อยากให้นอนปนกันเนาะ
้
ซั่นบ่เนาะเฮือนบ่ได้เป็นห้องบ่
บ่ได้
ส่วน
เฮือนแบบ
มันเป็นห้องในเฮือนนะ
หลายเรือนบ้านเราแบบโล่งกันเลยเนาะ
โล่งเลย มีแต่กั้นผ้าม่านเอาเนาะ อ่ายืมดีกว่าสลายหมวกน่ะ
ไม่ได้ปลูกแน่
บัดมาก็มาบัดเดียวเฮ้ยเอ้ย
ไม่ได้ปลูกแน่
ดีนะมันหากระออกเนาะ
ใส่รถแม่เจ้าบ่ใส่บ่
น้องบิวบ่เห็นว่าชวนแดดหน้านี่ ลูกกาอย่างเดียว
โอ้ ยน้อยๆก็เป็นเวียกเป็นงานได้ทุกคนเลยพุ่น ลูกแม่จอนบ่นี่นะ
แม่น้องบิว
นี่แล้วมาบีเนี่ย
นี่แหละน้องบิวจักน้องอิหยังคนหนึ่งนะ
จะตูม
น้องตูมจักใช่บ่ค่อยเห็นหน้าน้องตูมนะ
แม่พักอะไรแล้วกะ
อาจจะขึ้นที่นี่
สมอตอบค้าดอกกะ
เราเริ่มเหงาไปได้นี่หัวเข่าคางคัดเข่าเลยคางอ่ะเอาคาง กายใส่เข่าแล้วเริ่มเมื่อยได้ป่ะนี่
เบิดฤทธิ์เลยเนาะ
แม่น
อ่ะมันสิเช้าเย็นเอาแม่จอนได้น้ำหวานมาฝาก
เฮ็ดเองบ่นี่
บ่ซื้อกับเจ้า
โอ้
ใจเด้อ
โดย คนผู้เดียวช่างเช็ดหลายอย่างแหละ <laughs> นี่ยังมีเวลาทาสติ๊กเลย
เวลาได้สิ
ไปเลาะเบิ่งทางเฮือนเพิ่นบ่ ยังบ่ได้เห็นเฮือนเพิ่นตั้งแต่โดดๆมาตอนนั้นกำลัง กำลังขึ้นหลังคาเนาะมาตอนนี้จนว่าเริ่มก่อ มาอีกเทื่อหน้านี่ ทาสีเรียบร้อย แม่จอนจนได้ขึ้นอยู่เนาะ
นี่จักว่าอันซ่าน้ำแบบฝนตกฝนหยังเนาะแม่จอน ทางเพิ่นก็บ่สะดวกปานใดนะ เวลาเฮาผสมเปาะผสมปูนเนาะ
เพิ่นผสมอยู่ทางในแล้วว่าปูน
ผสมอยู่ในบ่แม่จอน
อ๋อดินนี่ยังบ่ทันได้เอาเข้าห้องเนาะ อืม
ดินก็ยากยากได้ยามนี่เนาะมันเหนียว
แม่นรถมันก็บ่จกให้เนาะ
รถก็บ่จก หรือว่าสิเอาทรายใส่เลยบ่
ก็ไป
เอาทรายใส่มันก็ มันก็เย็นนี่แบบนึงเนาะ
<laughs>
บ่เคยเห็นเฮือนอยู่พุ่นเพิ่นเอาทรายใส่ได้ เฮือนทางอันเฮือนหลังนี่นะ
เอ้าง่วงนอนแล้วบัดนี้
อย่าพาเอาได้
ไปไปนอนเถอะไปให้ง่วงนอนกะ พักผ่อน
นอนดึก นอนดึกบ่แม่จอน
เจ้าเนี่ยอยู่จังหัน
โอ
ตี้สี่บ่
อ้อมือเดียวกันเลยกับข่อย
ลงมา ตีสี่บ่ลงมาดึงก้านี่ หื
เราบ่จักตีสี่เลยซะละ
สี่โมงเช้าบ่แม่จอน
เออเจ้าก็ดิ <laughs> ตีสี่บ่ตีสี่บ่
สี่โมงเช้า โอ้โธ่
เห็น
สี่โมงนี่มันก็ยังมืดอยู่เด้
เห็นหุ่งอยู่บ่
มันบ่มีแต่หินบ่
ใครบ่ได้เหมาะ
มันมัน
นอนติบัด
มันซอกมาพี่บ่ลูกกาน่ะ
ฮู้ว่าเจ้าตื่นดึกลูกเช้าสิข้อยก็สิเอากาแฟดอกอันนี้เพิ่นให้เอาน้ำหวานมาให้ <laughs>
มาแน่สิ
สิก็สิเอากาแฟดอกมาฝาก
โอ้ยแต่ก่อนน่ะว่าไผก็มาเอาแต่กาแฟน่ะว่ะ
อ่ะ
กินกาแฟมื้อเบื่อน่ะว่ะ น้องสาวก็ซื้อแต่กาแฟมาให้เหรอ
ช่วงเราได้กินเรื่อยแล้วก็บ่ยากเนาะ
แม่นเป็นช่วงเนาะ
คือกันกับวานมักนั่นแหละ <coughs> ว่าแต่เรามักเราเอาแต่แบบเก่ามากก็เบื่อคือกันแล้วเว้ย
อ้าวก็สิไปเลาะเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ไปขอเบิ่งเฮือนงามก่อนเด้อแม่จอนเด้อ
โดย
สบายดีเด้อ
สบายดี
ปาดเนาะทุกคนเนาะมาตอนนี้ทางเฮือนทางซานแม่จอนเพิ่นก็คือแบบ ก่อแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้ทางน้องไซหลากำลัง เทคานเนาะ บ่ฮู้ว่าก่อห้องนอนหรือก่ออีหยังนี่เนาะทุกคน ปาดทางบ่าวชิดบ่าวบอยเพิ่น โอ้ลมกับสร้าง อืมเรือนของเพิ่น มาน้ำคักขนาดเนาะทุกคน เพราะว่าอันนี้มันเป็นไร่นาเนาะมันก็สิ มีน้ำตลอดเนาะฝนตกมันก็ มันก็อั่งเนาะเพราะว่าเป็นดินไร่นา มันบ่แม่นดินเดินธรรมดาเนาะ ยกตัวอย่างบ่อน น้ำอั่ง กล้องก็สิมัวๆแหน่เนาะทุกคนเนาะ
สบายดีเด้อสร้าง
มื้อนี้สร้างแก้วบ่ได้มาบ่ อ๋ออันนี้ใส่ไอ้น้องน้องถ้วยทองบ่ อ๋อใส่หล้าใช่หำ อืมใส่หล้ากับถ้วยทองนี่ ถ้าเบิ่งบ่คักนี่เบิ่งบ่ออกเลยว่าคนใดเป็นไส้หล้าบ่แต่ว่าหน้าตาคล้ายกัน
แฝดกันบ่ ไปไปถ่ายทางหน้า
ไปทางไหนเฮ้
ไปทางนี้
ไป จักหน่อยเห็นแต่ทางก้นเพิ่นเนาะอืม เพิ่นกำลัง
ในหลานมาเพิ่นน้อยหนึ่งเนาะ
กำลังสิมัดหรือว่าสิเทนี่
นำทาง
อ่าเราทุกคนอันนี้ก็กาดไม้ขึ้นเนาะ กำลังสิแกะออกบ่หรือว่าจั่งใดนี่
กำลังสิประกอบ
อ๋อประกอบ เทคานเนาะ
ห้องน้ำติดอันว่า ห้องนอนเลยเนาะ
อันนี้คือห้องนอนบ่คะ
ห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำ
ห้องน้ำ
อืม โอ้ห้องน้ำก็ใหญ่แท้เนาะ
เพิ่นกั้นห้องเบิดบ่นี่
ยังบ่ฮู้
น้องถ้วยทองบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาแต่โดนเกือบบ่จื่อ อ้าทรงผมก็ปานญี่ปุ่นเลย <laughs> กินข้าวเช้าแล้วบ่นี่
กินแล้ว
โอ้ โอ้เอาทรายมาใส่จนเต็มมันก็เจ็บคักนะทรายเนาะ
สร้างมาแต่บ้านใดนี่จะฮู้บ่ล่ะบ่ฮู้มาแต่บ้านใด
โพนสว่าง ไปทางใดน้อ
โพนสว่างไปทางไหน
อ๋อไปทางเลขสิบ
ถามอยู่บ้านใดบ่จักโพนสว่าง
อื ม มาทุกคนโอ้โห แต่ละห้องมาคักขนาดเนาะนี่ มานำคักขนาด
นี่ต้นอยู่ห้องน้ำ
ห้องเดียวบ่หรือว่ากั้นสองห้อง
หลายถามว่าห้องนอนเพิ่น อู้ยังบ่ได้ใช้น้ำเต็มบ่อ
อ้าโทษนะทุกคน ห้องแล้วใหญ่ขนาดเนาะห้องน้ำนี่เนาะ
ก็ต้องถ่าให้อันมันแห้งเลยติดเนาะเพราะฉะนั้น
แม่น
มันสิเต็มบ่ อันนี้เป็นปล่อยซึมไปเลยเลยเนาะ
บ่ฮู้คือกันป้าทุกคนผู้
ทางลูก
ยังบ่ทันได้ใช้งานเต็มเลยน้ำกะ
เยอะหนาฝนเนาะ ฝนตกแห้งได้เมื่อคืนนี่
น้ำบวมมันนั่นก็น้ำนองเนาะน้ำมีแต่น้ำน้ำน้ำบวมเนาะ
ตกใจได้น้ำน้อง
อื ม เป็นน้ำสระบ่
น้ำชะน้ำบ่อ
น้ำบ่อเนาะเฮาก็
น้ำนองสลายว่ะ
บ้านเฮาก็ชื่อว่าน้ำหนองสระเนาะ
ทุกคนนะ เด้แบบนี้มาอันผสมเครื่องดื่มเนาะ ฝนตกคนลิ้นรู้มีปัญหา
โอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะก็ได้มาตักเตือนตักซานเพิ่นตอนนี้ก็ป้าด ก็ดีใจนำแม่จอนเพิ่นเนาะก็คือมื้อนี้เนาะทางสร้างไฟเพิ่นก็สิมา เอาไฟเข้าว่าซั่นซะก็ดีอกดีใจเนาะก็คือ
ไป ขอไฟในจอในมือเนาะ
มีแต่ได้รับข่าวดีอย่างต่อเนื่องเลยเนาะทุกคนดีอกดีใจนำเพิ่นหลายเนาะเพื่อนเพิ่นอีกบ่ดนก็
ไฟใส่ไปจอ แล้ว
คือสิยังอีกบ่ดนดอกเนาะก็สิแล้วเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าทางสร้างแก้วเพิ่นก็ทำงานทุกวันทุกวันเนาะทุกคน เพราะว่างานเพิ่นก็
อันใดเป็นได้แต่ใครลงทุนมา
งานเพิ่นก็ได้เฮ็ดทุกวันเนาะบ่ว่าจะเป็น ทางสร้างแก้วเพิ่นก็ก่อเรือนเนาะแล้วก็สร้างไฟก็มาเข้าเนาะก็ แต่แผนกแผนกต่างต่างคนก็ต่างเฮ็ดหน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะก็ ดีใจนำเพิ่นเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็สิประมาณนี้เนาะทางสาวบุญหลายสิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อถ้าว่าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี